โปรเจกต์ของเราเป็นตัว iPad Holder
เป็นขาตั้ง iPad ครับ เป็นขาตั้ง iPad อเนกประสงค์ ซึ่งจะมีทั้งลำโพงและไฟและสามารถตั้ง iPad ได้ครับ ที่มาที่ไปคือเหมือนเพื่อนๆจะเคยประสบปัญหากันคือว่าเวลานอนเล่น iPad มือข้างหนึ่งต้องถือ iPad อยู่ตลอดเวลาครับทำให้เวลาแบบเล่นไปสักพักมันจะเริ่มแบบรู้สึกเมื่อย ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามีขาตั้ง iPad ที่เอาไว้สำหรับใช้เวลานอนเล่นคงจะดีไม่น้อยครับ เหมือนผมต้องการเพิ่มความอเนกประสงค์ให้มันเข้าไปโดยที่แบบ สมมุติถ้าเกิดคนแบบไม่ได้ต่อ iPad อยู่ตลอดเวลาเหมือนเอาไอ้ขาเนี่ยไว้ปุ๊บ มันก็จะสามารถเป็นโคมไฟ ตั้งพื้นประดับตกแต่งบ้านไปได้ไปได้ในตัวครับ
เปิดโอกาสให้พวกเราได้ออกแบบได้ทำให้ความฝันเป็นจริง หรือแบบ ได้แสดงความสามารถนะครับ
เป็นโครงการที่ทำให้เหมือนกับผมได้สานความฝันทำให้แบบความคิดไอเดียผมได้ออกมาเป็นผลงานจริงๆอะครับ